เออเปล่กเจรรียนเปล่านั่อะไรบ้างตับแล้วอะไรแล้วเงี้ เรต้องนลงเสื้ออีสีแต่ว่าโบเมนโบเมนโทนโบเมนสีขาวแล้วก็บโบเมนสีดำแล้วก็บโบเมนสีเทาเป็นสีแบบสีฟ้าอ่อนๆบลหรือว่าสีพวกสีที่นายเห็นเนาะเห็นไหมมันจะหยุดเสียงให้เป็นแล้วค่อยๆออกแล้วมันฉิดจ้าเลยเสื้อนะแต่สีมันเกินไปสีแดงก็ได้สีเขียวก็ได้ ที่ว่ามันเป็นสีอ่อนๆเจอขาวเจอขาว すいませんね。 ไล่แล้วะนี่เหดนคนไล่ละเอา้าบ้าบ้าก็เดี๋ยววันเทศซื่อแล,ะล,ะละ้วเมื่อกี้นี่เห็นคนเบิงเล็กนึงแล้วคอยกระิ่นน้ำก้องไปเสย เมืม่มงกี้นี้เขาเล่นนันกล้องคนเบิ่งคนหนึ่งเขากับโบโูฮรวยเงันขึ้นขึ้นวะ <c oughs> เหรอเห็นนะสีมันมาแจ้องอะไรเห็นนะยังงงควายเกิดมาไเอาอ<ว>อันนี้แบบที่เขาอยากแต้มหน้าพอดี ไ่เนาะแทบหน้าหาสิบานแทบหน้าเห็มันขึ้นบ่วะเดินเอก็น้แล้วนะมันดกนี่อรูไใหม่ไล่บปะเป็นอย่างมันกีนนี่เขาแบบอเฮ้ยที่เป็นอย่าง แย่อย่างไรเนาะแล้็ขึ้นนะอ๋ออ๋อเขาแจ้งไงากระสีไล่อะไรกัน ไนติ๊กต็อกอ่ะไ,ไม่ไช่เรื่องดท้าย Hello ะเพินวันนี้เขาจะมา s m i ม e m o m วันอันขอนาแมันก็ขอ,อกล้องเพิ่นเินิก็เสื้อครูเลย

ึคนหนึ่งคนที่ว่าเขาเบิร์นวงกีนีแมนแมืนผู้เดียวกันที่ว่าเขาเหดหน้าแบบอืชิบอ่ะคือชิบเอาเร่อนเป็นตัวเองนะฮะเป็นบินตัวเองอยู่ใช่ใช่เบิรงังไ ท่านี้เปิดไหเรีกมอนขึ้นอ๋อพันตัวเดินเหรอกกีนี้เออแสดงว่าก้อนแน่นี้เลยมันคนอืมอานสาพิงเขาเขาใจดีว่า เพลังขับกันบาอืม <laughs> <laughs> สปิตเตอรงานนวัวงานนวัวสปายดีเดอหนึ่งคน ตื่นเกิดอะไรขึ้นอเอาอีสิบวินาทีโอ้ยเยอะคนดังเยอะ ขาดได้หนึ่งเอออ๋อขาดสีละสีอดอ ยังวะล่ะตกมาได้แบบะปังทียังตายใเขมมาวื่อมันจะแน่ไปทียังตายกลอนหมดแจ้งดีมันพักน้อยมันก็ต้องหมดแจ้งดิอ่วอ้า ไปทีบมันที่เหงื่อไว้ข้าข่าจะชีพตัดกันไลน์สดบุนทะลวงปะไลน์สดมัด้งเดะจับกล้องไปแล้วบุนทะลวงไลน์สดลุงล้มยูทูบของเขาล้มยูทูบของเพื่อนเอาลงกต<อ>ิ <TikTok. S 1> <ะ>๊กต๊อกไลนสองแอปของเพื่อนแอปติ๊กต๊อกของเขาลงแอปยูทูบ I'm f a m i ี y ท่านโชค ป้อมหมายบอกเกิดขาดไอซีเอ้ยไม่อ,อ,อย่างคือไม่เคยสลับมาหา่อยตลอดคอยคือต่ายยังที่ตลอดวะ่ะ 哎，对呀、啊。上头呀。哦。接他，接他、哦 ข้าสามแล้วข้าสามแล้วข้าสีเนื้อบดเตะเอข้าสีโอเขาอยู่ข้างไปแล้วเ,เป็นร่องยงครับนั่ครับไปยังนะครับมิชิว ขาดสีเลยค่ะดิสอเออโอเคหมดทันาขาดสาวนะ